Okay.
เป็นอะไร
แต่ตัวผมอยู่ตลาดกุดข้าวปุ้นครับวันนี้ไปต่อกัน ไปหาพี่หลุยก่อน บ่ได้ยินเลยเมื่อกี้ เพื่อนก็ขายอยู่
ถ้าเจ้าอยากได้ของโบราณ มาเบิ่งในซาเล้งนี่แหละจ้ะ อยากได้
โอ้ยซื้อไปแล้วไปฝันบ่ นี่ก็โบราณบ่ครับเนี่ย
แม่นจ้ะโบราณ
นี่
ตั้งซุ่มนี่นะโบราณแล้วเต้
คนเดียวบ่โบราณ แล้วไปตัวไอ้ปลา มันติดบ่ได้มันคนละแนว เลิกงานแล้ว
ขายหนังเลย
โอ้ ON TOUR เยอะ ตลาด
เฮ้ย
โอ้ยได้ คนที่เส้นตลาดแล้ว
สอง โอ้ข่อยบ่ได้ดอกเบิ่งซื่อๆข่อยยังดีใจ กับจ้า คุณให้เจ้าของนี่แหละบ่มีกระขายให้เพิ่น เบิ่งขาย
เอาบอกมานี่แหละ
ว่าคือหาเอากล่องมาถ่ายความ
นี่เดียว บอลหล่นมาเลยอาทิตย์เดียว
กล้องย่างไว้ผม
มัน กาว่าจังซั่นโลด
เป็นเจ้าว่าเจ้าว่า
ตัวไหน
น้อยงอยตรงมองเนาะ
เอาเจ็ด
เดี๋ยวแล้ว ถ่ายนำให้เรา
หืม
เนี่ย
ขายเอาแม่ค้าลอตเตอรี่
โอ้ยถ่ายเอาเลย
ผู้ใดงามกว่ากันมา
ถ่าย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  ถ่ายงานถ่ายเลย
ตัวไหนมันสิถึงฮะ
วาย จับตัวไหนแล้วขันจับตัวถูกก็งูปักเลยว่าให้เจ้า
มาดีกล้องนี่เดี๋ยวมารัดเลยมารัดมารัดอยู่ โอ้ยโอ้โหหลังนี้มัน ปลาหาโล ดีครับสวัสดีครับ ไม่เยี่ยมตัว
สวัสดีค่ะ ขายดีเป็นตาหน่าย
เป็นไงเลย
เดี๋ยวมาเอาเด้อจ้าจ้าจ้าได้มาเอา
ไม่หมวยปลาสด
ขายดีเป็นตาหน่าย
คนสวยพร้อมอยู่บ่
สวยค่ะสวยเลยเนาะเรียกว่า
สวยแล้วมัน2 โมงแล้วตอนนี้
เราว่า
โอ้ย เอาไปให้ประธานสวัสดีครับ โอ้ดีเนาะ ไปเลยครับ นายมน นายมนเจ้าโต ไม่ได้บัตรเลยครับ โอ้ no! ขายดี เป็นไรครับ ได้แม่ ครับ สบายดี นั่งน้ำเนี่ย โอ้ย ครับผมไป
ขายดีครับ
เอาไปชิมเลยจิเลย เบิ่ง ปลาเฮ็ดกาแฟกัน ช่วงนี้ดีบ่ครับ คือเรา อันนั้นคือเราอยู่อันนี้ โอ้ แล้วพูด2 อาทิตย์ประมาณนี้ ได้ครับ คือร้านยังนี่
บอกว่ามึงขายของ เอาไม่มันไม่ใช่ไหนแน่แต่ไหน อะไรจักบาท
วันศุกร์
กินบ้างก็แต่มันอยู่
เนี่ย
โอ้ยวันนี้เฮียเป้
ครับผม
ทำอะไร ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเหรอ
มาซื้อ ที่เส้นที่
เป็นอะไร
เส้นกาแฟตัว
โอ้ยอร่อยที่สุดในสามโลกแล้วค่ะกาแฟ
ใส่ชูรส
อืม
สูตรได้นี่ สูตรได้หรือเปล่า
อันนี้ป่ะ
เออ
อันนี้คาปูค่ะ
จะขายดีอย่างคนนี่แหล้ว
โมเมนต์
Okay.
นี่จะมากินที่สวย อะไรก็ไม่เห็น
อันนี้ร้านกาแฟเนี่ยมันร้านหนังวะ
นี่กล้องหน้ารถปะคะ ไปตลาดกาแฟ แล้วค่ะ15 บาท
ครับ
อันนั้น เดี๋ยวขายที่พวกเรา
ไม่ได้
ไม่ได้ห้องเพียงลูกไม่ได้ห้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ราคาอยู่บ้านไหนครับ
สว่างจ้า
ห้องสว่างนี่อำนาจ
สว่างนะคะ
บกสว่างตะการ
โอ้ยอยากมาเต้น แต่หนึ่งตลาด
สวยแล้ว
เลยมาขายหมู
เดี๋ยวที่ชิมมันนะ เมื่อไหร่ที่ชิมมันนะถั่วนี้
ที่สวยเขาอยู่ตา
เนี่ยจ้าทำไมนั่งนี่
เอาต้องหน่อยนี่
จ้า
เออ พอเรียนไม่ได้
จ้า
ถ้าสอกกับสอกอีกใหญ่เรื่องของ สอกอีกต้องบอกกันหรอ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกับเป้จุ ON TOUR
มาวันนี้ครับ เป้จุ ON TOUR